ประทับลงบนดอกบัวขอเสียง เปิดงานของเราด้วย
เราเห็นนะครับว่าการจัดงาน
เพณีรับบัว
แทน การสรรหานะหลวง
ตำนานเล่าว่าลอยมาถึงเก้าตุลาคมสองพัน
เลิกรักแต่โดนเลิก
มองเห็นบัว จะลาม
สัญญาที่เคยให้ว่า วอนพ่อช่วยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา
นักเรียนนักศึกษา
เป็นของขวัญก่อนที่ท่านจะเดินก่อนที่ท่านจะ
ดิฉันจุฑามาศ
สวัสดีค่ะ พรพนาประสิทธิกุล
ขออนุญาตเลยมานี้สองขอพระภิกษุสงฆ์เสนาบดีหลวงพ่อจรัญวงศ์ดีสี่สม ครับก็ขออนุโมทนา ผู้ใจดีพร้อมด้วยภรรยาพร้อมทีมงาน
ครับในขณะนี้นะครับนายอำเภอบางพลีท่านดรพัฒนพงศ์จงรักดีกราบนมัสการพระคุณเจ้า
ในประเพณีรับบัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การประกวดหนุ่มสาวรับบัว ถ้าเอาอย่างเป็นทางการจริงๆนะแล้วก็จัดถึงวันที่ เก้า นั่นก็คือวันพรุ่งสีฟ้าค่ะน้ำเงินค่ะ
ถูกต้องครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สวยเก่งแล้วก็ฉลาด
หนุ่มสาวรับบัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หมายเลข สิบห้า ครับ
นายภัทรเดชอินทรวิชาญกุลและนางสาว
น้ำก็
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและ
ทางด้านขององค์การบริหารส่วนรับบัว ผมรู้สึกเป็นเกียรติ
ตลอดโอ้ย เอาแล้วพระ เอากระต้มมัดดูไหน บอกพระไม่ได้